อยู่ในสถานที่รกร้างในอนาคตจะทำคลิป VR ด้วยแล้วก็ อยู่ในสถานที่ก่อสร้างรกร้าง ดูสิ ที่รกร้าง โอ้ย ปีนเข้ามา แอบปีนเข้ามาในตอนที่เขาปิดตัว ดูสิสีทางออกหมดเลย ดูสิตรงนี้ดิ นี่สถานที่รกร้างเป็น เหมือน Five Nights at Freddy's เลยอ่ะ แล้วนี่ก็คือโครงข้างในหุ่นแล้วก็มีเลือดอยู่ตรงนี้ เห็นไหมโครงข้างในหุ่นที่ม้วนม้วนม้วนเป็น endoskeleton เลย เนี่ย ที่มันเป็นโครงข้างในของหุ่นขาเลยของขา ของหุ่นอะไรบางอย่าง แล้วก็มันมีกระดาษอยู่ตรงนี้ โอ้ มีใครอยู่ข้างในนี้ มีนี้อยู่ด้วย เฮ้ยเขาตรงนี้โดนปิดกั้น ไม่ใช่ว่ามีตัวอะไรเข้ามาในหน้าต่างแล้วเนี่ย สถาน ที่รกร้าง ชัดๆเลย โอ้ แล้วหมาเห่าอะไรอ่ะ ไม่สงสัยมากเลยครับเดี๋ยวปีนเข้ามาในนี้ แล้วนี่บ้านของผม เอาบ้านพังพังพัง พังไปหมดแล้ว ประตูก็โดนใส่ปูนตรงนี้เปิดเข้าไปไม่ได้ โดนขังอยู่ชัดๆเลย แล้วโครงเล็กนี่เอาไว้ อะไรก็ไม่รู้ ชั้นสองดูเหมือน โหดกว่าเดิม อีก โอเคขอบคุณสำหรับปกคลิป แล้วเมื่อเราถ่ายรูปไปตรงเมื่อกี้แล้ว เมื่อกี้ก็จะเป็นปกคลิปของ เรา คนสถานที่ ที่กำลังซ่อมอยู่ ออกมาดูคนก่อสร้าง ดู สถานที่ก่อสร้าง มาช่วย นอวัชเรน เออก่อน สวัสดีค่ะตัว หรือว่ามีหุ่นอะไรเคยอยู่ในที่นี่เนี่ย ก็เดียว ไม่ใช่มีแบบอันนี้มันส่วนขาของมันที่ถูกไป หายไปเนื้อหนังมันหายไปหมดเลย แล้วก็แปลว่ามัน หายครึ่งตัวแล้วมันยังอยู่ในนี้ เริ่มน่ากลัวแล้ว หรือว่ามันซ่อนตัวอยู่ข้างในนี้กันแน่เนี่ย เสียงอะไรอ่ะ วีวีอะไรอ่ะ เสียงอะไรวีวีวีอ่ะ นี่เสียงของมันหรือเปล่าเนี่ย วิญญาณพุ่งออกมาจากหม้อต้ม เริ่มน่ากลัวแล้วเริ่มน่ากลัวแล้ว จบแค่นี้เลยครับ กลัวอะไรเนี่ย เกือบตาย เฮ้ยใครผลักเนี่ย